สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับบุญยางชลบุรีอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่สนามพีระนะครับผมที่พัทยาเลย วันนี้พิเศษมากๆนะครับผมวันร่วมทดสอบยางโตโย่นะครับผมตัว All Terrain AT3 นะครับผมกับตัวPoxet Sport 2 นะครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่เลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันครับว่ายาง 2 ตัวเนี่ยที่เป็นตัวใหม่ของบริษัทโตโยไทยเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมประสิทธิภาพจะดีขึ้นไหมหรือว่าเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ตัวโตโย่ตัว All Terrain AT3 นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นรถคันนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อันนี้เป็นยาง Open Country AT3 ครับ
ครับ
เป็นตัวหนังสือขาว แล้วก็มี rim guard ที่ออกแบบมาใหม่ ซึ่งไม่เหมือนตัวเก่า ไม่มีผลต่อการขับขี่ แต่ว่า
สวยขึ้น
สวยขึ้นครับผมสองแบบสองสไตล์ ใส่ได้ทั้งในทั้งนอกครับ ไม่มี inside outside ขึ้นไปเลยครับ อันนี้เป็นทางลูกรังครับ อันนี้ก็จะต่อเนื่องจากยาง AT3 คือเรื่องเดิมครับ เรื่องหนีบหินนะครับ มันไม่หนีบหินแล้วก็มี ความนุ่มนวลที่โครงสร้างของยาง เรากดคันเร่งได้
ตะกุยโอเคไม่ฟรีไม่อะไร
ใช่ครับผม แล้วก็ไม่หนีบหินขึ้นมาโดนซุ้มล้อปุ้งปังปุ้งบ้าง
ริมกาดก็กันหินเพิ่มเติมด้วย
ครับยูเทิร์นขวาครับ
ไต่
นะครับไต่เนินเอียง 20 องศาครับ อันนี้ก็จะได้ช่วยเรื่องใน rim guard ของแก้มยาง
อืม
ของรุ่นเก่าก็จะเรียบ อันนี้ก็จะมีดอกยางมาช่วยยึดเกาะ
อืม
ในเนินลาดชัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปใช้ทางร่วม กับ เมื่อกี้นี้ครับ ตรงเข้าไปเลยครับ แล้วบนถนนดำก็ เหมือน จะเงียบกว่ารุ่นแรกนะใช่
อืมไม่ดังนะ
ตอนนี้กำลังยางกำลังแข่งขันกันเรื่องนุ่มเงียบเนาะใช่
ความเงียบเลยครับ
AT
ตัว AT แล้วเงียบด้วย
เราตรงเข้าไปเลยนะพี่
โอเคครับ
ความเงียบ ความสวย ของตัวหนังสือนู่นนี่นั่น ตรงเข้าไปเลยครับ รถที่เราใช้ test นี่มีแต่ ยางอย่างเดียวครับ โช้คช่วงล่างนี้เป็น standard จากโรงงานครับ
เป็นเดิมๆใช้ได้เลย
ได้เลย
นี่เขาตั้งใจให้ลงเนินป่ะพี่
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ตั้งใจให้ลงเลย ดูความนิ่มนวลของโครงของแก้มยาง
นุ่มเลยครับไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่รู้สึกว่าแปลกหรือว่าอะไร
ไม่ตึงตั้ง
ใช่ใช่ใช่
ตรงเข้าไปตามที่บางยางบังคับเลยครับรถกระบะทางเดียวครับตรงไปเลยครับ
ไปต่อนะครับ
ไปต่ออีกหนึ่งรอบ จะขึ้นเนินทางเดิมเลย
เหมือนเดิม
เร่งได้อะไรได้เต็มที่
ได้ตะกุยดีเอาอยู่
เอาอยู่ ไปเลยได้ โบกอย่างกับรถแข่ง
โอ้โหรีบมาก
แล้วก็ตรงเข้าไปที่เดิมอีกครับ
โอเค
ลองเบรกลองอะไรได้นะ
ได้เลยครับ ระยะเบรกใช่ไหม
ได้ ลองแบบดูกดนู่นนี่นั่นอย่างนี้ อะไรฮะ
โอเค ลองดูสักนิดนึง ให้มันได้ footage ให้มันได้ฟุต
จอดเลยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็หลังจากทดสอบเสร็จนะครับผมก็ใช้ได้เลยนะครับผมในเรื่องของเสียงเนี่ยก็เรียกได้ว่าพัฒนาขึ้นจากตัว AT3 ตัวแรกเนี่ยเยอะขึ้นมากๆเลยแล้วก็หลักๆเลยก็คือตัว rim guard ตัวใหม่เนี่ยมีความสวยงามมากขึ้นแน่นอนอย่างแรกเลยแล้วก็การเกาะถนนเวลาที่พื้นลาดเอียงเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยเวลาตะกุยเวลาในการช่วยดีดธงดีดหินเลยเนี่ยไอตัว rim guard ตัวเนี้ยที่ทำออกมาใหม่เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นมากนะในตัวเนี้ยก็คือใช้งานได้มีปัญหาตัวถนนดำเนี่ยก็คือเสียงเนี่ยลดลงเยอะมากตอบโจทย์เลยนะครับผมสำหรับยาง all terrain ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นถนนดำหรือว่าจะเป็นตัวถนนลูกรังเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม ก็สำหรับตัว AT3 ตัวใหม่เนี่ยนะครับผมสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะมี 2 อย่างหลักๆ ก็คือแก้มที่เป็นสีขาวนะครับผมกับริมการ์ดที่ถูกออกแบบมาใหม่หลักๆก็คือทำให้มีความสวยงามมากขึ้นนะครับใครที่เคยใช้ยาง AT3 อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะรู้ว่ามันเป็นยาง AT ที่สามารถใช้บนถนนดำได้นะครับผมก็คือมีความเงียบมีความนุ่มนะครับผมแล้วก็ในหลักๆเนี่ยก็คือสามารถตะกุยได้ แต่ว่าตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยก็ทำให้รูปลักษณ์เนี่ยมีความสวยงามมากขึ้น แก้มเป็นสีขาวนะครับริมกาดที่ทำออกมาเนี่ยป้องกันล้อป้องกันการบาดของหินได้ดีมากยิ่งขึ้น ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังลังเลนะครับผมว่าจะใช้ดีไหมเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมรูปลักษณ์สวยงามมากขึ้นแล้วก็คุณสมบัติเนี่ยปรับเปลี่ยนออกมาเนี่ยให้มันมีความเงียบมากขึ้นจากตัวเดิมด้วยครับผม
Toyo Tires.